สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับ ชุดรวมประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2563 นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ก็เข้า เลขเด่น 7 นะครับสำหรับรูดนะครับ ฮานอยปกตินะครับ เข้าตัวเจาะนะครับผม 78 นะครับ และฮานอย VIP นะครับ เข้าตัวเจาะ 20 นะครับ ก็ยินดีกับ FC ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ แอดก็จะวาง ทั้งแบบ ฮานอยชุดแยกและฮานอยชุดรวมให้นะครับ เห็น FC หลายคนนะครับ ชอบชุดแยกมากกว่านะ แต่ฮานอยชุดรวมนี้แอดก็เก็บข้อมูลมาระยะหนึ่งแล้วนะครับนะ วันนี้ก็จะให้ทั้งชุดแยกและชุดรวมนะครับ เรามาดูชุดแยกกันก่อนนะครับนะ ประจำวันที่ 27 นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับผมนะ แอดวางเลขเด่นนะครับผมนะ 2 และ 7 นะครับ ตัวเจาะนะครับ 21 26 29 25 นะครับ แอดให้ เลขเด่นนะครับ หลักและ4ชุดนะครับ ก็ให้ซื้อ ครบทุกตัวเลยนะครับ 70 71 73 76 นะครับ เลข3ตัว 4ชุดนะครับ 721 นะครับ 726 หาเลข2นะครับ 707 และ717 นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟันเลขเด่น2มาให้นะครับ ตอนนี้นะครับแอดก็มีโปรเจกต์เปิดกลุ่ม LINE VIP นะครับ แนวทางที่วางไว้ให้ในกลุ่มนะครับก็จะมีฮานอยนะครับผม3รัฐ ดาวโจนส์นะครับผม ลาวพัฒนานะครับผมมีหุ้นเช้าด้วยนะครับประมาณ 2-3 หุ้นนะครับ และมีพวก ลาว VIP นะครับผม ดาว VIP และ ลาวสตาร์ด้วยนะครับนะ ในกลุ่มก็จะวางแนวทาง ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ รายละเอียดในการเข้ากลุ่มนะครับ แอดก็มีค่าสนับสนุนช่องนะครับนะ FC ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักแชท ที่ลิงก์ใต้เพจคลิปวิดีโอได้เลยนะครับนะ รอบฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับ8เลขก็7นะครับ70 76 75 71นะครับ83 86 81และ88นะครับ เลข3ตัวนะครับ670 676 683และ686นะครับ เราภายในปกตินะครับ เลขเด่นนะครับผมฟัน8มาให้นะครับ รอบฮานอย VIP นะครับ ขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องนะครับ หาตั้งแต่เดือนมกราคม ปี 64 ขึ้นไปนะครับผมจะย้ายแนวทางสามรัฐนะครับผมลาวพัฒนาและดาวโจนส์นะครับเอาไว้ที่ช่องสำรองนะครับช่องอาจารย์ไก่เลขเด็ดนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ FC ทุกท่านนะครับไปกดติดตามช่องสำรองไว้นะครับ ถ้าช่องสำรองนะครับ ผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะครับผมอาจจะย้ายแนวทางทั้งหมดไปที่ช่องสำรองนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันไว้นะครับ เลขเด่นนะครับรอบฮานอย VIP นะครับ1และ0นะครับ ตัวเจาะนะครับผม17 19 13และ12นะครับ07 05 04และ09นะครับ เลข3ตัว4ชุดนะครับผม517 519 507และ505นะครับผม รอบฮานอย VIP นะครับผมฟัน0นะครับไว้ให้นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เรามา ต่อกันที่ฮานอยชุดรวมนะครับนะ ฮานอยชุดรวมเราก็ กำลังเดินดีนะครับ วันแรกนะครับก็เข้ามา1นอยนะครับ เมื่อวานก็เข้าไป2นอยนะครับ วันที่นะครับผม ที่27นะครับผมครับ12ฮานอย ชุดรวมนะครับผม แนวทางสำรัฐนะครับผมอาจจะทำ แบบชุดแยกและชุดรวมเหมือนกันนะครับนะ ให้ FC นะครับ มี ตัวเลือกนะครับว่าชอบแบบไหนกันนะครับนะ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ชุดรวมนะครับเลขเด่นนะครับผมวางไว้นะ7นะครับผมและ4นะครับ ตัวเจาะนะครับ76นะครับ70นะครับ71นะครับ และ73นะครับ47นะครับ49นะครับ43นะครับ และ45นะครับ ตัวเจาะนะครับผมเฮ้ย เลข3ตัวนะครับพูดผิดเลข3ตัว767นะครับ707นะครับ749นะครับ และ743นะครับ เลขเด่นฮานอยชุดรวมนะครับผมฟัน7ไว้ให้นะครับนะครับเผื่อ7ไลค์นะครับนะ ก็ขออวยพรนะครับให้ FC ทุกคนนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ